การหาผลลบโดยการตั้งลบแบบมีการกระจายและไม่มีการกระจาย การหาผลลบของจำนวนสองจำนวนโดยการตั้งลบต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน แล้วจึงนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกัน โดยเริ่มจากหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น และหลักแสนตามลำดับ จากนั้นนะคะ ถ้าในหลักใด มีตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบต้องกระจายจำนวนจากหลักถัดไปทางซ้าย มารวมกับตัวตั้งในหลักนั้น แล้วจึงลบกัน แต่ถ้าจำนวนในหลักถัดไปทางซ้ายเป็นศูนย์นักเรียนต้องกระจายจำนวนจากหลักถัดไปทางซ้ายทีละหลักตามลำดับนะคะ
เด็กๆจะหาคำตอบได้อย่างไรคะ ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆตอบครูได้ไหมคะว่าจำนวนใดเป็นตัวตั้งและจำนวนใดเป็นตัวลบคะ ใช่แล้วค่ะ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย เป็นตัวตั้ง และมี สองพันหนึ่งร้อย เป็นตัวลบนะคะ อันดับแรกเราจะต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันก่อน หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย เป็นจำนวนห้าหลัก มีหนึ่งอยู่ในหลักหมื่น เขียนหนึ่งในหลักหมื่นนะคะ มี สี่พัน เขียนสี่ในหลักพันค่ะ มี สองร้อย เขียนสองในหลักร้อย มี ศูนย์ สิบ เขียนศูนย์ในหลักสิบ และมีศูนย์หน่วยนะคะ เขียนศูนย์ในหลักหน่วยค่ะ ตัวลบล่ะคะ ตัวลบ สองพันหนึ่งร้อย เป็นจำนวนกี่หลัก ใช่แล้วค่ะ เป็นจำนวนสี่หลักนะคะ มี สองพัน เขียนสองในหลักพัน มี หนึ่งร้อย เขียนหนึ่งในหลักร้อย มี ศูนย์ สิบ เขียนศูนย์ในหลักสิบ และมีศูนย์หน่วยนะคะ เขียนศูนย์ในหลักหน่วยค่ะ จากนั้นเริ่มลบกันทีละหลักนะคะ จะได้ลบในหลักหน่วย ศูนย์หน่วย ลบศูนย์หน่วย ได้ศูนย์หน่วย เขียนศูนย์ในหลักหน่วย ลบในหลักสิบ ศูนย์ สิบ ลบศูนย์ สิบ ได้ศูนย์ สิบ เขียนศูนย์ในหลักสิบ ลบในหลักร้อย สองร้อย ลบด้วยหนึ่งร้อย ได้หนึ่งร้อย เขียนหนึ่งในหลักร้อย ลบในหลักพัน สี่พัน ลบด้วยสองพัน ได้สองพัน เขียนสองในหลักพันค่ะ ลบในหลักหมื่น หนึ่งหมื่น ลบศูนย์หมื่น ได้หนึ่งหมื่น เขียนหนึ่งในหลักหมื่นนะคะ เด็กๆจะเห็นว่า หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย ลบด้วย สองพันหนึ่งร้อย จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย
กำลังสมองด้วยการฝึกการลบที่มีการกระจายนะครับ
เก๋จังเลยอะค่ะ ถ้าอย่างนั้นขอคุณกระต่ายออกกำลังสมองด้วยได้หรือเปล่าคะ
ถ้าอย่างนั้นเรามาฝึกทำโจทย์กันเถอะครับ
ได้เลยค่ะ น้องๆช่วยคุณกระต่ายคิดด้วยนะคะ
โจทย์ก็คือ ก่อนอื่นเราต้องเขียนตัวตั้งและตัวลบก่อนนะครับ โดยเขียนเลขโดดที่อยู่ในหลักเดียวกันให้ตรงกัน
อืม อย่างนี้ใช่ไหมคะคุณฮูก
ถูกต้องครับ แล้วจากนั้นเราก็หาผลลบของจำนวนในแต่ละหลัก เริ่มจากหลักหน่วยก่อนนะครับ
ได้เลยค่ะ ลุย หาผลลบในหลักหน่วยก่อน สี่หน่วยน้อยกว่าห้าหน่วย ลบไม่ได้ ต้องกระจายจำนวนในหลักสิบ ซึ่งมีศูนย์สิบไม่มีให้กระจาย อืม ต้องไปกระจายจากหลักร้อย ในหลักร้อยมีอยู่สองร้อยกระจายไปหลักสิบ หนึ่งร้อยหรือสิบสิบ ในหลักร้อยเหลือหนึ่งร้อยในหลักสิบเป็นสิบสิบ สิบสิบกระจายไปหลักหน่วยหนึ่งสิบเหลือเก้าสิบในหลักหน่วยหนึ่งสิบหรือสิบหน่วยรวมกับสี่หน่วยเป็นสิบสี่หน่วย สิบสี่หน่วยลบด้วยห้าหน่วยเหลือเก้าหน่วยเขียนเก้าในหลักหน่วย
หาผลลบในหลักสิบ เก้าสิบ ลบด้วยแปดสิบ เหลือหนึ่งสิบ เขียนหนึ่งในหลักสิบ
หาผลลบในหลักร้อย ตัวตั้งเหลือหนึ่งร้อยน้อยกว่าตัวลบหกร้อย ลบไม่ได้ ต้องกระจายจำนวนจากหลักพัน ในหลักพันมีอยู่ สามพัน กระจายไปหลักร้อย หนึ่งพัน หรือสิบร้อย ในหลักพันก็เหลือ สองพัน หลักร้อย สิบร้อย รวมกับหนึ่งร้อยเป็นสิบเอ็ดร้อย สิบเอ็ดร้อย ลบด้วยหกร้อย เหลือห้าร้อย เขียนห้าในหลักร้อย
หาผลลบในหลักพัน ตัวตั้ง สองพัน น้อยกว่าตัวลบ เจ็ดพัน ต้องกระจายจำนวนในหลักหมื่น ในหลักหมื่นมีอยู่ สี่หมื่น กระจายไปหลักพัน หนึ่งหมื่น หรือ สิบพัน เหลือ สามหมื่น ในหลักพัน สิบพัน รวมกับ สองพัน เป็น สิบสองพัน สิบสองพัน ลบด้วย เจ็ดพัน เหลือ ห้าพัน เขียน ห้า ในหลักพัน หาผลลบในหลักหมื่น สามหมื่น ลบด้วย ศูนย์หมื่น ได้ สามหมื่น เขียน สาม ในหลักหมื่น ดังนั้น สี่หมื่นสามพันสองร้อยสี่ ลบด้วย เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบห้า เท่ากับ สามหมื่นห้าพันห้าร้อยสิบเก้า ค่ะ
จากนั้นให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า สามสิบห้าถึงสี่สิบสี่ ไม่ต้องรีบนะคะ ครูให้เวลาทำหนึ่งอาทิตย์ เสร็จแล้วส่งเข้าไลน์ส่วนตัวครูนะคะ